นิกปีนี้มีรถไปไหว้โกมายัง
ไม่ต้องกลัวเตรียมไว้แล้วตรุษจีนกำลังมาครับผมก็ต้องเป็นคันนี้แหละครับผมคันนี้ปี 22 ครับผม
เลขไมล์เลยดีกว่าเท่าไหร่
ก็มี เลขไมล์ครับ
ฟังแล้วจะร้อง
17,000
เดี๋ยวพาไปดูเริ่มจากไฟหน้าเลยนะครับ
ก็จะเป็นตัวไม่ได้เชนแล้วโปรเจคเตอร์3จุด
ใหม่มากจริง
คันนี้ได้ชุดแต่ง Modellista ครับผมชุดแต่งแพงมาก Modellista ล้อครับขอบ 18 ครับผมสีแดงจะไปอยู่ในเวลไฟซะเยอะกว่า
ใช่
แต่คันนี้ผมก็งงว่าหลุดมายังไงเนี่ยเป็น Alphard สีแดง
หายากมากนะครับ Alphard สีแดง
ใช่ครับ ประวัติ service อะไรก็อยู่ที่ศูนย์อีตันนะครับคันนี้
ครบ
ใช่ครับสเกิร์ตครับผมจาก Modellista ครับผมท่อคู่ครับผมมาให้ด้วยครับนะ
เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันดีกว่า
นี่ครับน็อตเดิมไม่มีขยับ และขอบอะไรต่างๆเนี่ยมันเดิมหมดเลยครับผมสนิทปีไฟรถครับก็จะบ่งบอกด้วยนะครับผม
เดิมสนิท สังเกตได้นี่ครับ
นี่
ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะสมไม้นะครับ
ใช่
17,000
ฝาถังนี่ยังเหมือนสภาพออกจากโชว์รูมอะครับผม
ประกงประเก็นไม่มีเยิ้มนะครับเครื่องแห้งๆเลยนะคันนี้ให้ดูความใหม่คันนี้การันตีไมล์แท้ทุกคันนะครับรถที่ร้านเรา
ใช่ครับ ถ้าคุณยังไม่เชื่ออีกผมมีหนังสือให้คุณดูครับก็เหมือนไม่หมื่นกว่าตอนที่เข้าของอีตันนะครับ กลิ่นเปิดมาสัมผัสแรกเลยคือกลิ่นเตะจมูกมากเลยครับกลิ่นเดิมจากโรงงานชุดเบาะเห็นไหมครับ มีความใหม่มากไม่มีริ้วรอยไม่มีขาด
ข้างไม่มีริ้วรอยนะครับควบคุมเบาะเซ็ต3 step นะ
แต่ว่าอันเนี้ยเป็นจอ real time เลยใครเดินอะไรก็ปกติเป็นแทนกระจกมองหลังไป
นี่ครับเบาะหลังใหม่ๆนะครับ
สภาพ ดูโอ้
สภาพคันนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะเหมือนเป็นรถสำรองอ่ะ
ใช่ ใช่
ใหม่มากเลยเบาะตึงๆเลยครับนี่คือปกติรถใช้งานเนี่ยตามพวกนี้จะมีรอยรองเท้ามีรอยรองเท้ามีรอยถลอก
ใช่ เอาอันนี้ ดูฝุ่นดีกว่า
ใช่
แงะดูฝุ่นกันเลยเนี่ยไม่มีเลย
ไม่มีเลยใหม่มากนะครับ
ใช่ครับ
สบายสบาย
เบาะที่ทุกคนถามหากัน
มิกกี้เมาส์
ใช่
SC Package นะครับตัวนี้ตัวท็อปนะคาหมุนลูป
ใช่ ซันรูป เปิดได้ Android
เบาะหลังไม่ต้องพูดถึงใหม่เหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูท้ายรถกันบ้างดีกว่าเดิมๆน็อตเดิมๆนะครับคันนี้มาดูหัวน็อตทุกซอกทุกมุมได้นะครับตามประตูตามท้ายตามฝากระโปรงนะ
ได้
เดิมทุกชิ้นเดิมทุกจุดนะครับ
หมอนครับตัวที่3ต้องเสียบจากตรงนี้แถวนั่งสุดท้ายเนี่ยครับอยู่
อ๋อบางคันหาย
บางคันไม่มีมาให้
ไม่มีมานะ
ชุดยางอะไหล่ฮะ
โหใหม่มาก
ใช่บางคันก็มีบางคันก็ไม่มีตรงนี้ต้องดูครับผมก็ทางเราก็เช็คมาให้เรียบร้อยครับผมมาแบบครบๆไฟท้าย LED สวยๆครับป้ายแดงก็4 ล้านกว่าแน่นอนครับมีชุดแต่ง Modellista ครับสีนี่ 90% ไปเลยไม่อยากให้ร้อยเดี๋ยวหาโอเวอร์ครับผมทั้งคุณปลามทั้งผมครับคอยต้อนรับคอยดูแลอยู่กับทีมงานครับด้วยครับกับ G35 garage ครับผม
ขอบคุณมากครับ